ตอนนี้มีความเคลื่อนไหวครับก็คือคนที่เข้าแถวเริ่ม เริ่มมีอารมณ์แล้วก็ปลุกใจกันเองครับ เพราะว่าคนที่กูนี่ก็ขยับเหมือนกันครับ ตอนนี้เริ่มเข้าประชิดรั้วนะครับ ผมจะไม่พูดอะไรครับให้ฟังบรรยากาศเอาเองครับ ถ้าอยู่ตรงแถวหลังจะได้ยินตลอดครับว่า หน้าด้านเนี่ยก็ตะกี้นะครับรู้หรือเปล่าว่ามันรุ่นอะไรรหัสอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าคนที่มาตรงกรูเนี่ย คือต้องเรียนตามตรงว่าบางทีแบบเขาดูไม่เหมือนคน collector หรือว่าไม่คนที่สะสมนาฬิกาหรืออะไรครับน่าจะน่าจะเป็นพวกลูกน้องเฮียครับ <laughs> เฮียใช้มานะครับ เด็กเริ่มร้องไห้แล้วครับ <laughs> คือจริงๆแล้วน้องจะเข้าห้างครับไปเล่นทอยอาร์ตนะฮะแต่ว่าติดครับคนเข้าไม่ได้ เขาดาวแล้วครับอีกหนึ่งนาทีครับเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศสดเซ็นทรัลบางนาให้ดูนะครับ ว่าความขลังของ จี เอ หนึ่งร้อยสิบ Hyper Color นั้นนะครับห้าเรือน มาที่นี่นะครับทั้งหมดสีละสิบสองเรือนนะครับทั้งหมดหกสิบเรือนเท่านั้นเองนะครับและนี่คือ แถว การเข้าแถวนะครับ คุณธรรมแพ้แพ้ธรรมะแพ้อธรรมแล้วครับเพราะว่าแถวเริ่มเละ เพราะเจอพวกพี่ มิสเตอร์กรูเนี่ยครับเขา อิทธิพลมันรุนแรงมากนะครับครอบงำจิตใจ ทำให้การเข้าแถวนี่ไม่ work แล้วฮะ คนดีถอดใจนะครับส่วนคนแต้แนว ก็กรูกันต่อไปนะครับ เปิดแล้วครับตอนนี้ประตูเปิดแล้วครับ ครับ เริ่มมีมุดแล้วครับ มีมุดวิ่งเข้ามา โอ้ย มีเสียงกระแทกเป็นระยะระยะเลยครับ ยอดครับ เขากั้นลายไว้นะครับให้วิ่งอ้อมครับเดี๋ยวผมจะต้องเข้าไปอยู่ในบรรยากาศกันด้วยครับ คาซิโอไทยแลนด์นะครับดูไว้ครับ ที เอ็ม จี และคาซิโอนะครับ นี่ครับก็จะมีกั้นไว้นะครับเพื่อให้อ้อมนะครับ นี่ครับ คิวอยู่ตรงนู้นแล้วฮะนี่ครับกั้นคิวตรงนี้ครับ ครับ นี่ครับ เราเจอเซเลบด้วยครับเซเลบครับ
โอ้โห
เราเจอเซเลบด้วยฮะ
เชื่อว่ามันทำอะไรขนาดนี้นะ
เมื่อกี้ครับประตูเปิดได้ประมาณสองเซนมีเสียงปุกปักปุกปักนะครับ
ผมมาซื้อดำเขียวนี่ผมงงเลย
นี่แล้วแบบวิ่งมาดูดิมีคนแถมเนี่ย
โอ้สุดยอดครับ นี่ฮะ
ไม่เป็นไปถ่ายคนที่แบบว่าคนแรกเนี่ย
ครับ ผมอยากจะ สัมภาษณ์พี่คนแรกจริงๆเลยครับว่าพี่คนแรกเขารู้สึกยังไงนะฮะ เดี๋ยวเจอกันครับบรรยากาศนะครับ ไฮเปอร์คัลเลอร์ที่เซ็นทรัลบางนาครับตอนนี้สิ่งที่ เป็นที่สงสัยกันมาตลอดเวลาว่าเอ๊ะมาต่อคิวนะครับวิ่งเข้าไปแล้วทำไมมีคิวอยู่แล้วนะครับมันเป็นคนที่ไหนมาจากไหนทำไมมาต่อคิวได้เร็วกว่าผมต้องดูครับ ตรงนี้ต้องเป็นคิวแรกครับเป็นพี่ผู้หญิงครับ ซึ่งก็ต้องไม่รู้ว่าพี่แกวิ่งเร็วมากขนาดมาถึงก่อนได้ไงครับต้องดูครับ เพราะตอนที่ผมอยู่หน้าประตูฝั่งที่ใกล้ ร้านที่สุดเนี่ยเป็นพี่ผู้ชายครับ ตัวใหญ่ๆหน่อยครับ แต่นี่ผมไม่เห็นวี่แววแกเลยนะครับแสดงว่าการเข้าคิวนี้น่าสงสัยอีกแล้วครับ ตลอดครับเมื่อกี้เพื่อนรายงานจากเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ในเวลาสองนาทีนะครับมีคิวอยู่แล้วยี่สิบกว่าคนได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ เนี่ยแหละครับคือ ทีม ซี เอ็ม จี ต้องแก้ไขนะครับผมว่าเดี๋ยวผมไปตามไปสัมภาษณ์ดูครับ เริ่มมีกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์แล้วครับว่าอะไรกับอะไรยังไงนะครับ เนี่ยฮะ คือประตูนี้ครับทางกรุงเทพเป็นประตูที่ใกล้ที่สุดแล้วนะครับเอาจริงๆสิบห้าก้าวก็ถึงนะครับแต่มันมีคิวมาก่อนได้ไงครับสุดยอดครับ ผมว่าแกซ่อนอยู่ในลิฟต์ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ถึงจะได้เร็วขนาดนั้นได้ ยอดครับ สิ่งที่ผมสะใจมากคือแก๊งกรูเมื่อกี้ก็ไม่ทันครับ <laughs> สุดยอดจริงครับ
แจ๋ว
แก๊งที่กรูเมื่อกี้นะครับก็ยังไม่ทันครับ
ไม่ทันเพราะว่ามันมีประตูนี้
สะใจมากครับ แสดงว่าประตูนี้มันเปิดก่อน
ประตูนี้พี่มาประตูนี้แต่ว่าพี่มาไม่ทันเพราะว่าพี่
พี่มาประตูนี้มันเปิดก่อนแล้วพี่โด
ไม่ไม่เปิดเปิดเท่ากันแต่ว่ามันแค่ตรงนี้ ไม่
อ๋อจ่อตรงนี้
ตรงนี้มันต้องวิ่งอ้อม
อ๋อพลาซ่ามันเปิดก่อนแล้วพี่ก็มารอประตูเหล็กตรงนี้อ๋อ
ใช่ เลยมันวิ่งตรงมานี่แต่ว่าไอ้นั่นเนี่ย
มันต้องอ้อมนี้มา
ทางนี้มา
แล้วพี่เจอพี่โก้ยังครับเจอพี่คนแรกพี่ก็ยังอยู่ในบล็อกป่ะอยู่นะ
ไม่ไม่ไม่อยู่
โดนตัดเหรอครับ
นะ
โอ้แสดงว่าแสดงว่าประตูแบงก์กรุงเทพถ้ามีอีกไม่ต้องมาแล้วครับไม่ทันครับไม่ทันประตูนี้ครับ
คือเขากั้นไงเขาไม่ให้เข้าทางนั้น
อ่าใช่ครับ อ่าอันนี้เป็นทริคครับลองดูครับ คราวหน้านะครับไม่ต้องมาประตูด้านหลังแล้วครับไปรอข้างหน้าแบบพี่โดมดีกว่านะครับ ขนาดเทพยังไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกกระจอกอย่างผมเนี่ยถ่ายคลิปอย่างเดียวครับ เดี๋ยวครับ ชิวเว่ครับ GSC ครับรายงานจากเซ็นทรัลบางนาครับ ยินดีด้วยนะครับกับคนที่ได้ครับ